ชี้แจงนะคะ มีการชี้แจงกับเรื่องของการแลกวัคซีนกับทางภูฏานนะคะ
ครับ
คุณหมอทวีสินก็ได้แถลงข่าวผลการประชุมศบคชุดใหญ่ในตอนหนึ่งนะคะ ว่าในการรับความช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุขจากต่างประเทศในที่ประชุมศบคอนุมัติ ขอค่าใช้จ่ายในการขนส่งและภาษีนำเข้าส่งออกในการแลกวัคซีนแอสตราเซเนกาค่ะ ระหว่างรัฐบาลภูฏานกับรัฐบาลไทยหรือการ swap วัคซีนนะคะ ที่เมื่อได้มาแล้วก็ต้องส่งคืนในภายหลังประมาณ 130,000 ถึง 150,000 โดสนะคะคือตอนนี้เราต้องการวัคซีนเยอะ
ครับ
นะคะ ภูฏานเขามีก่อนที่อาจจะยังไม่ได้ต้องการใช้มากกว่าเราเนี่ย เราก็ไปขอแลกเปลี่ยนกับเขามานะคะ
อ่า ครับ
เอาวัคซีนเข้ามา แล้วพอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยคืนเขาไปนะคะ นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังได้เห็นชอบการรับบริจาคยาจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศเยอรมนีจำนวน 1,000 ถึง 2,000 ชุดนะคะ เป็นยารักษาในกลุ่มผู้ป่วยหนักมาก ซึ่งจะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยหนักและเสียชีวิตได้ถึง 50-70% ค่ะ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนกับทางอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ โดย 2 เรื่องนี้จะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ต่อไปค่ะ
ครับอีกเรื่องหนึ่ง